ผมในฐานะอะไรก็แล้วแต่ หรือว่าท่าน ในฐานะอะไรเราทุกคนก็เป็นประชาชนใช่ไหมเพียงแต่ว่าเรามีภารกิจตำแหน่งหน้าที่ที่แตกต่างกันแต่เราเหมือนกันคือเรามีหน้าที่ต้องดูแลประชาชนประการที่สองก็อย่าไปฟังสื่อมากผมไม่เคยเป็นคนของใครและก็ไม่เคยมีใครมาคุมผมได้ คนที่คุมผมได้มีอย่างเดียวคือประโยชน์ของชาติกับประชาชนเท่านั้นอันนี้ต้องทำความเข้าใจกันที่ผ่านมาท่านอาจจะ คุ้นเคยอยู่ในระบบที่แบบรัฐมนตรีอยู่ภายใต้อิทธิพลนั่นอิทธิพลนี่ ของผมไม่มี นะครับถ้าผมทำงานไม่ได้ผมก็ไม่ทำทำงานมันต้องทำให้บ้านเมืองให้ประชาชนในขณะเดียวกันประชาชนก็ต้องเข้าใจ ข้อจำกัดของภาครัฐ บางอย่างเราอาจจะอยากทำให้ได้มากกว่านี้ แต่เนื่องจากเงื่อนไขปัจจัยต่างๆมันจำกัดเราว่าเราทำได้เท่านี้ ครับประชาชนก็ต้องเข้าใจ เพราะฉะนั้นประเด็นที่สองที่ผมเรียนเนี่ยก็คือว่า ทุกฝ่ายต้องมองกันด้วยความบริสุทธิ์ใจก่อน ผมขอความร่วมมือกับกกพ.ว่า เราทำยังไงจะพยายามไม่ขึ้นค่าไฟ อะไรที่อยู่ในอำนาจหน้าที่ที่เขาช่วยได้ตามนโยบายที่ผมบอก ต้องช่วยกันทำ คือต้องเห็นใจประชาชนยุคผมเป็นรัฐมนตรีคนแรกมั้งที่ค่าไฟไม่เคยปรับเลยเนี่ยคือลงไม่ได้ก็อย่าขึ้นการที่เราไม่ขึ้นแล้วเราลงได้แต่ละครั้งทุก4 เดือน มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับผมไม่อยู่ไปซาอุขึ้น4.65 บาทเลยแล้วผมกลับมาทำไมเหลือ4.18 บาทครั้งนี้ก็ต้องขอบคุณกฟผ. แล้วก็ปตท. ที่ทำให้ตรึงค่าไฟอยู่ที่4.18 บาทครั้งแรกเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ประเทศไทยที่มีคนกล้าโยกเรื่องแก๊สของปตท.ให้มาอยู่ในหมวดที่ถูกต้องผมไม่ต้องพูดท่านก็คงจะรู้ว่าถ้าผมอยู่ภายใต้อำนาจนายทุนคงไม่มีคนไทยทำมึงบอกว่าเวลาทำอะไรมันก็ต้องคิดว่าเราทำได้เท่าไหร่รัฐบาลทุกกระทรวงเวลาประชุมครม.ก็ขอให้เราช่วย พี่น้องประชาชนในเรื่องของค่าครองชีพเรื่องค่าพลังงานให้เราช่วยตรึงราคา แต่ว่าหน่วยงานอื่น จะขอให้นำส่งเงินตามราคาที่ควรจะได้เอา แล้วมันก็เป็นภาระของกฟผ.เขาได้เท่านี้แต่บอกต้องส่งเท่านู้น อย่างนี้มันไม่ถูกผมก็พูดในที่ประชุมครม.ไปแล้วว่าเดี๋ยวจะต้องแก้ปัญหาเรื่องนี้ การทำงานเนี่ยมันไม่ง่าย แล้วมันไม่ใช่ว่าเราเคาะโต๊ะได้คนเดียวจริงๆแล้วโครงสร้างองค์กรมันควรจะต้องปรับปรุงอะไรด้วยหรือเปล่าเพื่อไม่ให้มีผลกับราคาบางคนก็บอกว่า เฮ้ยทำไมเวียดนามมัน ค่าไฟมันถูกมากเลยเทียบกับเมืองไทย เพราะเวียดนามเขาเน้นผลิตจากถ่านหินเขาไม่มีใครไปต่อต้านถ่านหินเขาต้นทุนบาทกว่าเขาก็ขายถูกได้สิแต่ของเราไม่ให้ใช้ถ่านหินแต่จะให้ขายราคาถ่านหินมันทำได้ไงเติมก็คิดว่าใช้แก๊สใช่ไหม เจอแก๊สในอ่าวไทยเอาดันไม่พอใช้ขึ้นมาอีก ใช้วันละ 5,000 ล้านลูกบาศก์ฟุตขุดได้ 2,500 มีปัญหาที่หลุมเอราวัณหายไปอีกผมต้องไปดีดกลับขึ้นมาที่ผมไปกลางทะเลมา พอดีดกลับขึ้นมาก็ทำให้ตอนนี้ก็ลดการนำเข้า LNG พอลดการนำเข้า LNG ก็ทำให้ละ ก๊าซที่ต้องนำเข้ามันลดลงราคาตลาดโลกตรงนั้นมันก็ลดลง แล้วไม่ใช่ที่ผมจะต้องดูเฉพาะแต่ค่าไฟนะน้ำมันแต่สัญญานี้จะให้ราคาพื้นฐาน ราคาพื้นฐานมี FT ไหม มีแล้วมันให้ได้ไงอ่ะ ทำไมไม่ไปเล่นงานไอ้คนเซ็นสัญญา ไปหาสิ พวกท่านหาภาพอ่ะถ้าจะปกป้องประโยชน์ประชาชนประเทศชาติไปหาสิ ไอ้ตัวคนทำสัญญาแบบนี้ใครทำ